ขายของก่อน
แน่นอนเลยครับ ก็ผมก็มีร้านอยู่ชั้น
อ่ะ
G นะครับสุรีนะครับที่เอ็มสเฟียร์นะครับห้างดีๆแบบนี้คุณพลาดไม่ได้แน่นอนครับ
ร้านเรามีอะไรบ้าง
ร้านของผมนะครับก็มีเมนูมากมายเลยครับ แล้วก็มีเมนูที่ยังไม่เคยไปเปิดที่สาขาอื่นเลย เป็นสาขาที่เอ็มสเฟียร์เป็นที่แรกนะครับ ก็เป็นพวก dessert plate นะครับมีทั้งหมด เจ็ด เมนูนะครับ และนอกจากนั้นก็ยังจะมีเครื่องดื่มกาแฟแล้วก็drink เมนูต่างๆครับ
อย่างในสาขาที่แปดเนี่ยความน่าสนใจมันเป็นยังไงบ้างที่พิเศษกว่าอีกเจ็ดสาขาที่ผ่านมา
อันนี้คือหนึ่ง
เยอะมากเลยครับตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกของตัวร้านนะครับ แล้วก็มีแบบ seating แบบเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็เรื่องของเมนูที่แจ้งไปเมื่อกี้ครับ ก็
อืม
เติบโต
น่าสนใจมาก
ตอนนี้เติบโตไปในห้างแล้วเหรอฮะ
ใช่ไหม
มีหลายสาขา
ในห้าง
โอ้ยนานแล้วครับใน
ในห้าง
เหรออ่า
ห้างนานแล้ว
รู้สึกไงบ้างหลายคนมองว่าเออถ้ามาสาขานี้พิเศษตรงที่ว่าเจ้าของร้านจะมาทุกวัน
โอ้ก็ต้องมาทุกวันสิครับ
เออ
หมายถึงทุกคนก็ต้องมาลองทานกันดูทุกวันนะครับ เพราะวันหนึ่งอาจจะเจอผมก็ได้ใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นก็อยากให้มาลองชิมขนมครับ
คือมันต้องควบคุมคุณภาพเองเหรอพี่วินหรือต้องมาแบบดูแลตลอด
คือช่วงแรกๆเนี่ยเรื่องจากระบบมัน run เป็นแบบครบอะไรเงี้ยมี
เออ
seating มีที่นั่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นระบบมันค่อนข้างใหม่สำหรับเราเหมือนกันเราก็เลยต้องคอยมาเช็คว่าทุกอย่างมัน flow ดีไหมมีติดปัญหาอะไรหรือเปล่า
เห็นยังบอกสาขานี้ความพิเศษคือมีกาแฟด้วย
ใช่มีกาแฟด้วยครับผมก็นอกจากที่จะมี
ยังไงบ้าง
dessert เป็น plate ทั้งหมด เจ็ด เมนูก็ยังมีกาแฟ
เออ
นะครับที่สามารถที่ผมเป็นคน ทำเองนะครับร่วมกับพี่สาวนะครับช่วยกันคิดสูตรขึ้นมานะครับ
อ่า
ก็อยากให้ทุกคนลองชิมครับว่าถูกใจหรือเปล่า
เออถ้าลูกค้าเป็นผู้โชคดีมาปุ๊บแล้ววินทำให้ไงได้ไหมฮะอาจจะมีจังหวะนั้นไหม
เดี๋ยวผมจะแบบ drip ให้เลย
อ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวเราจัดเป็น
ทำเมนู
session
เออ
เพราะผมไปร่ำเรียนมาแล้วเออ
เมนูไหนที่เราทำได้กาแฟเมนูไหนที่เราทำได้ กาแฟที่เราทำได้เมนูไหน
จริงๆทำได้หมดเลยพวก beverage ใช่อเมริกาโน่ลาเต้คาปูชิโน่
โอ้
dirty อะไรเงี้ยก็ทำได้หมด
เมนูไหนที่แบบวินทำแล้วแบบอร่อย
ผมชอบมากคือ dirty
อ่า
ใช่ก็คือมันจะแบบมีความนุ่มของนมแล้วผสมกับตัวกาแฟที่เราแบบคัดสรรมาอย่างดีครับ
อ่า ลาเต้อาร์นี่ถ้าเขาขอบอกพี่วินขอเป็นลายวัดอรุณอย่างเงี้ยได้ไหม
วัดอรุณเหรอฮะ
เออ
เดี๋ยวผมจ้างคุณทำหรือกันนะ
เอาแค่แยกสุขุมวิทพอ เออ
ตอนนี้ตอนนี้อยากจะขยายขนาดไหนหรือว่าอยากจะไปจับ ตัวธุรกิจอะไรอีกเพิ่มไหมพี่วิน
ครับก็อันนี้เป็นสาขาแรกที่เราทำเป็นแบบ permanent store เนาะมีที่นั่งมี seating แบบเต็มรูปแบบมีเมนูเครื่องดื่มมีกาแฟครั้งแรกของสุรีครับ ก็อยากจะทำเป็นรูปแบบ permanent store เนี่ยขยายไปเรื่อยๆ
อ่าให้พี่วินเชิญชวนถ้าอยากมาชิม
อ่า
ได้เลยครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาชิมอาหารชิมขนมที่ร้านสุรีนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นคือเป็นสุรีสาขาที่เอ็มสเฟียร์ด้วยนะครับห้างก็สวยงามมากๆมีสินค้าครบครันที่คุณอยากจะเดินช้อปปิ้งหรือว่าจะทานอาหารที่นี่ครบมากจริงๆครับ
มีอย่างเมื่อกี้ตอนที่ถ่ายภาพรวมสี่คนหลายคนใน Twitter วีดน้องเรามาก
ครับผม
บอกว่าโตเต็มวัยใช้งานได้แล้ว
อ่า
เริ่มแล้วฮะเริ่มแล้วเริ่มร่างมาออกงานแล้วให้ทุกคนได้มองเห็นว่า
เออเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง เออ
ก็ก็เหมือนอย่ารออย่ารอเกินพี่แล้วกันนะครับผม
อ่า
เออเขาเริ่มโตเขาเริ่มชินกับสิ่งที่มันเข้ามามา
เริ่มชินแล้วครับ เริ่มชินขึ้นครับ เราก็พยายามจะแบบถ้ามีโอกาสก็จะแบบชวนน้องมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยให้น้องคุ้นชิน
เขามีมา
มีสอน
เขามีมาปรึกษาไหมคะว่าแบบเฮ้ยยังไง
ปรึกษานะเราก็คุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ก็แบบคอยสอนว่าแบบควรจะทำยังไงดีแนะนำเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่พี่วินจำหน้านิดนึง ไม่ไหวแล้วเอาน้ำตกแล้วลูก <laughs> หนาว
โอเค
เอออาจจะต้อง
แต่อย่างหลายคนชมว่าน้องเราหล่อเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับก็เป็นน้องตัวเองก็ดี
ค่ะ
<laughs> ก็ดีใจครับใช่
จริงๆน้องน้องน้องมิกเองมีถ่ายทอดหรือให้คำแนะนำอะไรน้องไหมว่าอยู่ในวงการต้องวางตัวต้องทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยลูก
โอ้ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับคือเราก็พยายามปล่อยให้เขาเป็นตามธรรมชาติที่เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในเรื่องของประสบการณ์ว่าทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราพอแนะนำได้เราก็จะคอย
วินน้องจะมาทำงานในวงการไหม
อะไรนะครับ
น้องจะมาทำงานในวงการไหม
น้อง
ทำครับน้องน้องน้องอยากทำเหมือนกันใช่ครับ
เซ็นสัญญาไว้ ก็คือเขาเซ็นมาประมาณสองสามปีแล้ว
เออ
ใช่ครับแล้วก็จังหวะที่เขาเซ็นปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปเรียนแคนาดาเลย
อ๋อ
พี่ถาก็พี่ถาก็เลยถามเอาแล้วเซ็นทำไมเนี่ย
เหรอ เออ เซ็นไว้ก่อน
<laughs> เพราะเซ็นไว้ก่อนนะครับแล้วน้องก็บินไปแต่ว่าพอกลับมาก็เริ่มจะ
เออ
อย่างพอเขาเห็นพี่เราทำงานที่เราทำงานในวงการเขามีพูดอะไรกับเราไหมว่าเขาอยากเป็นเหมือนเราหรือว่าอยากทำหรือว่า
มีอะไรทำ
อืม
เฉย
ก็ก็มีถามครับเขาก็ถามว่าเขาคิดเห็นยังไงอยากทำไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าอยากทำอยากลองดูว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็เหมือนตอนนี้ก็เหมือนเป็นช่วงเริ่มต้นของน้องอะไรเงี้ยครับก็ให้เขาต้องเรียนรู้แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์
ๆอืม
เขาสนใจอะไรมากกว่าการการแสดงหรือร้องเพลงพี่วิน
การแสดงครับการแสดง
อ่า
จริงๆเราอยากเราเราได้เห็นไหมว่าพี่กับน้องเล่นเรื่องเดียวกัน
เออ
อะไรนะ
พี่น้องเล่นด้วยกันอะไรเงี้ย
พี่กับน้องได้เล่นเรื่องเดียวกันอุ้ยทำไมอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ย
สงสารผู้กำกับเหรอ
เล่นเป็นคนเดียวกันเลยดีกว่า
มาเออเออ
อ่าตอนเด็กกับตอนโตอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ รอติดตามนะครับผม spoil หรือเปล่าเนี่ย
เอาแส แสดงว่าวินกับน้อง
เฮ้ยมีแล้วเหรอ
มีแล้ว
เอออันนี้หลุดแล้วแหละ
แสดงว่าวิน
<laughs>
ไม่ทันแล้วครับพี่อีทไปแล้วค่ะ แสดงว่าวินกับน้องเหมือนค่อนข้างเหมือนกันหรือว่าต่างกันมะถ้าในชีวิตประจำวันอ่ะ
เออ
ผมว่ามีแต่คนบอกว่าเหมือนกันนะแต่แบบเวลาไปกองอย่างเงี้ยช่างแต่งหน้าก็บอกอุ้ยหน้าเหมือนมิกเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเออ
เอ้า
เอออ้าวกลายเป็นเราหน้าเหมือนน้องอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เออน้องหน้าเหมือนเราดิเราเกิด
น้องต้องหน้าเหมือนเราสิ
เออใช่ทุกคนแบบก็จะทักบอกว่าโอ้พี่วินหน้าเหมือนเราเลยนะอ้าว
ก่อน อ่า
อะไรเนี่ยมันต้องเป็นน้องหน้าเหมือนผมไม่ใช่เหรอครับ
เออ
แต่ว่าผลงานคู่กันมีปีหน้าแน่นอน
มีแน่นอนครับ
เอออีกเรื่องนึงที่หลายคนสง
เออปิดกล้องไปแล้วเหรอ ปิดกล้องยังอ๋อ
ยังครับ ถ่ายทำอยู่
อีกหลายคนที่สงสัยว่าทำไมต้องใส่เสื้อผ้าเหมือนกันนะ
ส่งต่อ
ไม่มันเป็นเป็นเสื้อแบรนด์ผมที่จะเปิดขายพรุ่งนี้ด้วยโอ้ได้จังหวะพอดีเลย
อ่า
เอาขายของอีกแล้ว
คือนอกจาก
เฮ้ย ทำไมขายเก่งจังอ่ะ
ขายเก่งอ่ะ
คือนอกจากจะมีร้านขนมสุรีนะครับผมยังมีแบรนด์เสื้อผ้า
เออ
Balance นะครับจะเป็นแบบ streetwear แล้วก็
อ่า
casual wear ที่สามารถใส่ทุกเพศทุกวัยนะครับผมก็ซึ่งจะเปิด
อุ้ยเนียนอยู่เนอะ
pre-order แล้วเปิดขายพร้อมส่งพรุ่งนี้เลยครับวันที่สอง
เออ อ่ะ อย่างเวลาน้องใส่อย่างนี้คือน้องได้ค่าตัวไหมเป็นการแบบว่า
เออ
present อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีมาขอค่าขนมบ้างอะไรเงี้ยเราก็แบบโอนๆให้น้องไป <laughs>
อ่า ใจใจป่าเหมือนกันนะเราอ่ะ
ไปป่าเดี๋ยวเราค่อยเอาคืน
กี่หลัก
อ๋อเหรอ
รอเอาคืนรอคืน
ให้น้องได้ตังค์ก่อนเดี๋ยวพี่จะเริ่มหักละ
ใช่ ใช่เดี๋ยวเริ่มหักละ
โอเค
<laughs>
ขอบคุณครับพี่วิน